สวัสดีครับ วันนี้ก็มาความเข้มข้นของเบนจามินเซสโก้กันต่อนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็เสนอข่าวไปแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา กับทีมนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอไปที่ทางอาร์เบไลป์ซิก แล้วก็ ยังไม่สรุปว่า เจ้าตัวจะเลือกทีมไหนนะครับ ก่อนที่ผมจะ นอนเมื่อวาน ก็เขาติดตามข่าว หลังจากผมไปวิ่งไรเดอร์มาก็ติดตามข่าว เบนจามินเซสโก้กับทางอาร์เบไลป์ซิก ค่อนข้าง ต้องบอกว่าสองสโมสรนะครับ ต่างฝ่ายต่างที่จะได้กองหน้ารายนี้เป็นอย่างมาก ก็เลยทำการ ยื่นนะครับ แมนยูของเราก็ อยากจะรู้กัน ว่าเอาฮอยลุนเป็น ออปชั่นนะครับ ส่วนทางนิวคาสเซิลก็ยื่นเงิน ไปนะครับ แต่ เมื่อเช้านี้เองไม่นานนะครับ ผมก็ search เข้าไปดูว่า ข่าวๆเป็นยังไงสรุปตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้ก็คือ เบนจามินเซสโกหรือทางอาร์เบไลป์ซิกปฏิเสธเงินจำนวน 75 ล้านปอนด์ กับ add-on อีก 5 ล้านปอนด์ที่นิวคาสเซิลยื่นให้กับอาร์เบไลป์ซิกไป นั่นก็หมายความว่า นิวคาสเซิลคงจะต้องยื่น เงินเข้ามาใหม่ แต่ยังไม่ตัดสินว่า เบนจามินเซสโกจะเลือก ทีมไหนนะครับ แหล่งข่าวมาจากเบนจาคอบ แล้วก็เดวิดออสติลที่รายงานตรงกันในเรื่องนี้นะครับ ก็สรุปว่าตอนนี้เราเองก็ต้องรอครับ การตัดสินใจของเบนจามินเซสโกกับทางอาร์เบไลป์ซิกเองว่า ถ้า การยื่นของ ครั้งนี้นะครับ ถ้านิวคาสเซิลยื่นมาอีกรอบหนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจแน่นอน ถ้าเป็นยังไงแล้วผลสรุปเป็นยังไงแล้วเนี่ยผมจะมารายงานแบบเรียลไทม์ นะครับ ว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ของเราจะได้เบนจามินเซสโกกองหน้ารายใหม่ไหม นะครับ ตอนนี้ยังหาข้อสรุปยังไม่ได้ แต่อัปเดตประมาณนี้ก่อน รอติดตามในช่องผมด้วยนะครับ